สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดท้ายกันนะครับกับช่วงเย็นวันนี้นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนิ้ว นะครับสเปคห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับตัวนี้เป็นล้องานทั่วไปนะครับก็ทำเลียนแบบของเวลนะครับตัวนี้เป็นล้องานเทียบแล้วกันนะนะครับเป็นขนาดขอบสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับล้อตัวนี้ไม่ได้บอกอะไรเรานะครับนอกจากขนาดนะครับอ่าก็คือขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับไม่ตีงานไม่อะไรเลยนะครับตัวนี้ออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบนะ นะครับเป็นล้อเทียบนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะนะครับถ้าคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะครับล้อแฟชั่นเนี่ยจะมีล้อเลียนแบบเยอะ นะครับและเราจะรู้ได้ไงว่าว่าล้อจริงอันไหนเป็นล้อจริงบ้างนะครับคุณก็ต้อง ไปศึกษานะครับไปดูนะครับว่าแบรนด์นั้นนะต้นตำรับลายเนี้ยที่เขาเรียกกันเนี้ยมันเป็นของที่ใดผลิตเป็นที่แรกหรือเป็นเจ้าของที่เป็นลิขสิทธิ์อยู่ นะครับเช่นเช่นลาย ซี อี ที อี นะครับ แต่พวกนี้ถ้าเป็นเจ้าลิขสิทธิ์ที่ถืออยู่มันจะต้องเป็นของญี่ปุ่นแท้นะครับ Made in Japan แต่ส่วนใหญ่เราก็จะมาทำเลียนแบบเขาเป็น Made in Thailand Made in เพื่อนบ้านเราว่ากันไป นะครับราคามันก็ต่างกัน นะครับความแข็งแรงมันก็ต่างกัน นะครับล้อพวกนี้ถ้าคุณไม่ซีเรียสใส่ใช้งานได้เลยในถนนปกตินะถนนลาดยางชีวิตประจำวันใช้ได้แล้ว นะครับถ้าเบิกใหม่ก็ต้องมีประมาณวงละ สองสามพันเนี่ยต่อให้เป็นล้อเทียบแกะกล่อง นะครับมาซื้อร้านเราผมก็ขายแค่ไม่กี่บาทนะครับราคาอยู่แค่หลักพัน นะครับตัวนี้เป็นสเปคห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามคุณสามารถใส่ได้กับรถห้ารูมาตรฐานได้ทุกรุ่นเลยนะครับสนใจทักมาได้นะของเก่าเรารับเทิร์นด้วย นะครับ ร้านเรานะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ